ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่ารอบโลกนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่มีการหยุดยิงยุติการสู้รบระหว่างอิหร่านและอิสราเอลที่กินระยะเวลานาน 12 วันค่ะเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็ประกาศว่านี่คือชัยชนะของทุกคนค่ะโดยทรัมป์ได้กล่าวที่กรุงเฮกนะคะระหว่างการประชุมสุดยอดนาโตว่าการตัดสินใจเข้าร่วมการโจมตีของอิสราเอลโดยการโจมตีฐานนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยระเบิดทำลายล้างบังเกอร์ขนาดใหญ่ถือเป็นการยุติสงครามและเรียกว่ามันคือชัยชนะของทุกคนค่ะบอกว่าขณะนี้อิสราเอลและอิหร่านกำลังเหนื่อยล้าแต่ความขัดแย้งอาจเริ่มต้นอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ได้พร้อมกับแถลงว่ารัฐบาลของเขาวางแผนที่จะเจรจากับอิหร่านในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะในขณะที่ทรัมป์ก็ยังได้ยืนยันในประเด็นการโจมตีด้วยระเบิดของ
کار صهیونیستی در جنایتی بودند.
สหรัฐค่ะ
به محدوده مجتمع هسته‌ای شهدای خنداب
ว่าได้ทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านจนหมดสิ้นหลัง จากที่การประเมินเบื้องต้นของหน่วยข่าวกรองสหรัฐพบว่าไม่ได้
تجاوز کرد.
เป็นการทำลายโรงงานทั้ง 3 แห่งจนหมดสิ้นไปแต่ว่าอาจจะทำให้
به گفته مسئولان، مجتمع هسته‌ای خنداب از قبل ایمن‌سازی شده و هیچ آلودگی
โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ล่าช้าไปเพียงไม่กี่เดือน
ناشی از تجاوز به تأسیسات هسته‌ای وجود ندارد.
และไม่ใช่หลายปี ซึ่งทรัมป์ก็โต้แย้งนะคะว่านี่เป็นรายงานที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ